ครับ เริ่มมา
<laughs> ดีวันนี้มี footwork วนไป จะถอยเยอะ
แต่ทำไมเยอะอย่ามัวกิน
วนไปจะติดวนไป เนี่ยขวาทิ้งซ้ายออกขวาเลย ปังนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ อืมมือต่อยแล้วมือกลับมาที่เดิม ชกแล้วมือต้องกลับมาอยู่ที่เดิม ไหนลองเลือกเป้าสิเลือกเป้าหน้าเลือกเป้าหน้าต่อยให้ยังไงให้โดนหน้าเจ้าติน เนี่ยเขาโยกอย่างเงี้ยเราต่อยยังไงให้โดน อ่าเราต่อยยังไงให้โดน <laughs> มือตกเป็นไงเรา สวนเลย หนึ่งพาแล้ว อืมหมดแรงไงครับ โยกไปโยกไปอย่านิ่งอย่ายืนเป็นเป้านิ่งให้เขาต่อย
Footwork แยบเยอะๆ การ์ดเตี้ยมากโดนสวนได้ตลอด เออ เออ อย่าเก่งอย่ากลัว
เฮ้ยนั่นแหละผมผมไม่ออกมาหมัดเมื่อกี้ ออกมาเข้าเลยอ่ะ สองพัน นี่ไงโดนแล้วหนึ่ง ไล่ไปโดนสองแล้ว ออกสองหมัดยังไงก็โดน เห็นไหม ต่อยสองหมัดยังไงก็โดนเห็นไหม
อย่าต่อยให้โดนหูโดนให้โดนหน้า
เลือกเลือกได้เลือกได้
ป้องกันตัวด้วย อย่าเหยียบตีนดิ
นี่แหละสวยดักฮุกมั่ง สองหมัดสองหมัดเดี๋ยวออกหมัดเดียวสองหมัด เอาเร่ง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  เร่งแล้วลุยเลยลุยเลยลุยเลย สิบวิสุดท้ายเร่ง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  ลุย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 ต่อยเลยต่อยเลย เร่ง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 หมดยก